ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่อง GMM25 ด้วยนะคะ
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตาย
หมวดมาเคลียร์กับผมก่อน ผู้หมวดตะวันฉาย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมหมวดถึงยอมปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนั้น
ก็ผู้ใหญ่อนุมัติแล้วให้ผมทำยังไงอะ
เราก็หาเรื่องยัดข้อหาเข้าไปก็ได้นี่ครับเพื่อรั้งตัวเขาไว้ต่อรองกับตัวไอ้ชัดชัยมันน่ะ
คุณก็รู้ว่าผมไม่เล่นนอกกติกา
เหรอครับ แล้วเรื่องระหว่างหมวดกับชัดชัยเนี่ยหมวดจะอธิบายผมว่ายังไง ผมได้ยินหมดแล้วนะครับหมวด เรื่องข้อตกลงระหว่างหมวดกับมันน่ะ หมวดจะกันตัวมันไว้เป็นพยานเพื่อให้การช่วยเหลือน้องหมวดในศาลน่ะ
นี่คุณ
หมวดไม่อายบ้างเหรอครับ
ผมไม่ได้ปากชัดชัยเขานะ
แต่หมวดก็คิดไง ผมพยายามบอกกับตัวเอง พยายามบอกกับตัวเองมาตลอดนะครับหมวด ว่าให้ผมเคารพ แล้วก็เชื่อใจหมวด แต่ยิ่งนานเข้ามันก็ยิ่งทำได้ยากขึ้นทุกที
ถ้ามันฝืนใจ ก็ไม่ต้องก็ได้ เราทุกคนมีทางเลือกของตัวเอง ผมเองก็ต้องเลือก คุณเอง ก็ต้องเลือกเหมือนกัน
ครับ เพราะว่าผมก็รับปากกับจ่าส่งเอาไว้เหมือนกัน
นี่สองคน มาถึงทำไมไม่ยอมเข้าบ้านฮะแอบจูจีกันอีกแล้ว นี่เป็นอะไรกันอีกแล้วเนี่ย นี่นายทำให้หมวดโกรธอีกแล้วใช่ไหม
ที่เปิดขวดอยู่ไหน
นายไปหาเรื่องอะไรผู้หมวด
เธอไม่ต้องรู้หรอกนะ ฉันถามเธอว่าที่เปิดขวดอยู่ไหน
เสือ นายชักจะกำเริบใหญ่แล้วนะ ผู้หมวดเขาเป็นลูกพี่นายนะ นิดๆหน่อยๆเนี่ยยอมไม่ได้เหรอ
นี่ โจ ฉันว่าเราคุยเรื่องนี้กันไปแล้วนะ ฉันถามว่าที่เปิดขวดอยู่ไหน
ทำไมนายต้องเคร่งกฎเกณฑ์อะไรนักหนา นายอยากเลื่อนขั้นหรือไง หรือว่านี่เป็นแผน นายอยากเลื่อยขาเก้าอี้ผู้หมวดใช่ไหม
ที่เปิดขวดอยู่ไหน
ไม่รู้
เว้ย พอกันที ฉันทนเรื่องนี้กับเธอมามากเกินพอแล้วโจ ที่นี่คือห้องของฉันและฉันจ่ายค่าเช่าทุกเดือน ถ้าเธอยังอยากจะอยู่ที่นี่ต่อเธอต้องฟังคำสั่งฉัน ต่อไปนี้เลิกพูดถึงผู้หมวดตะวันฉายสักที
ฉันไม่เลิกนายอิจฉาผู้หมวดใช่ไหม
ฉันบอกให้หยุด
ไม่หยุด นายคงไม่พอใจสินะที่ผู้หมวดกลับมาได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนายก็เลยหาเรื่อง
หยุด
นายเป็นทุเรศที่สุดเลยรอบกัดนายมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายเหรอ โจ โจ ลูกผู้ชายเหรอ
จูบนี้เพื่อ
ความรักมั้งคะ
ผมเหรอ หรือว่าชัดชัย
ฉันว่าเขาเนี่ยต้องถูกขังอยู่ที่ไนท์คลับแน่ๆ
ก็ไปหาทางเอาตัวมันออกมาสิ
มันเสี่ยงมากนะ และอีกอย่างชัดชัยไม่ใช่คนโง่ เขารู้อยู่แล้วว่าฉันจะฆ่าเขา อยู่ๆไปบอกว่าจะช่วยชีวิต คุณคิดว่าเขาจะเชื่อคุณเหรอ
เรื่องนั้นเนี่ย ผมมีทางออกให้
ชัดชัย ฉันขอโทษ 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 ฉันไม่รู้ว่าผลสุดท้ายมันจะออกมาแบบนี้ ฉันขอโทษ ชัดชัย
หน้าเธอเนี่ย ฝีมือใคร
ไอ้ทัศน์ มันบังคับฉันให้บอกที่ซ่อนของเธอแต่ฉันไม่ได้บอกนะ ฉันไม่ได้บอก ชัดชัย ยกโทษให้ฉันเถอะนะ ฉันมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง เราหนีไปเริ่มต้นกันใหม่ดีไหม
เธอพูดจริงเหรอ
จริงสิ นาชัดชัย ฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่อยากมีคนคอยปกป้องดูแล ยกโทษให้ฉันเถอะนะ นาชัดชัย
ตอนนี้ฉันอยากได้เสื้อใหม่ เธอหาให้ฉันได้ไหม
ถ้าเธอได้ตัวไอ้ชัดชัยแล้ว พามาที่จุดนัดพบ ฉันจะจัดการมันเอง
ต้องใส่ชุดเก่งด้วยเหรอ
ไม่หรอก ฉันแค่อยากเปลี่ยนเสื้อ ยืมโทรศัพท์ด้วยสิ
โทรหาใครน่ะ
บอก แค่ส่งข้อความหาเพื่อนนะ
เดี๋ยวนี้เธอมีเพื่อนด้วยเหรอ
เพื่อนใหม่
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ไม่มีอะไรครับ มีคนส่งข้อความมา
นี่เราจะไปไหนกันแน่ จะไป พม่าเหมือนคราวที่แล้วไหม
เดี๋ยวเราจะลงใต้กัน ทางลัดน่ะ
บนรถนี่มีอะไรกินปะ
นี่เธอหิวเหรอ
เป็นผีอิ่ม มันย่อมดีกว่าเป็นผีอด เธอว่าไหม
นี่เธอคิดว่าฉันหลอกเธอหรือไง
ไม่ได้คิด แต่มั่นใจ 100%
เราทำไมถึงยังมาอีก
ตำรวจก็ล้างคดีฉันไม่ได้ แถมไอ้แก่เคียงนั่น ก็จ้องจะล้างแค้น แล้วฉันก็ยังมีเธอกับไอ้ทัศน์อีก เป็นเธอเธอจะหนีเลยเจิม สู้มาเสี่ยงกันสักตั้งดีกว่าไหม ขอปืนหน่อย เจิม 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 ทำไมเธอทำแบบนี้ ทำไมเจิม เราสองคน มันควรตายด้วยน้ำมือซึ่งกันและกันไม่ใช่เหรอเจิม ทำไม
ความรักของเธอกับฉัน เป็นสิ่งเดียว ที่เป็นความจริง ฉันขอโทษจากใจ ที่ฉันทำให้เธอยิ่งใหญ่ไม่ได้ ฉันขอโทษ
เจิม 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 เจิม
รักกันมากนะมึง
ค้นดูให้ทั่วเลย จอร์จดูในเซฟด้วย
ครับ พี่ที่พี่ตั้มตรงนี้นะ กูจัดการเองเซฟเข้าเซฟไป เฮ้ย เฮ้ยเฮีย ในหนังสือมีอะไรก็ไม่รู้อะ นี่ นี่ไงเฮีย เดี๋ยวบารมีเสร็จแล้วแน่
นี่ไง
เฮ้ย
ฟลุกเฮ้ย สองอันเลย เปิดเป็นไหมจอร์จ
ไม่ยากครับไม่ยาก
ท่านครับ มีเมลเข้ามาครับ ของจริงหรือเปล่าครับ
ของจริง มันบอกหรือเปล่ามันต้องการอะไร
มันห้ามไม่ให้เราต่อแยกับมัน และที่สำคัญ ห้ามไม่ให้เราขวางการขยายอำนาจของมันเด็ดขาด
คิดจะเทียบรุ่น มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่ไม่หยามน้ำหน้ากันชัดๆเลย
ถ้าคราวนี้เราปล่อยให้มันเรียกร้องอะไรได้ตามใจ คราวหน้ามันก็เรียกร้องอะไรได้เต็มไปหมด
แล้วแกมีวิธีรับมือกับมันไหม
ถ้ามันแรงมาแล้วก็ต้องแรงไป ไม่มีทางเลือก
ไอ้รองบารมีอ่ะ มันจะขอนัดเจอกับเรา เพื่อจะแลกเปลี่ยนสมุดบัญชีเล่มนี้ กับการสงบศึกกับพวกเรา
หุยอย่างนี้แสดงว่าต่อไปนี้มันจะไม่มายุ่งกับพวกเราแล้วใช่ไหมครับเฮีย
แต่ผมว่านะเฮีย เฮียไม่น่าไปยื่นข้อเสนอข้อที่2กับมันเลย
อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะวะบุรพา ข้าก็คิดวิธีที่จะให้มันเลิกเข้ามายุ่งกับเขตค้าขายของเรา
แต่มันดูเหมือนเรากำลังบอกว่า เรากำลังจะโตไม่ยั้งนะเฮีย ผมกลัวว่าท่านรองบารมีเนี่ย จะมองว่าเราคิดเทียบรัศมี
เฮ้ย เอ็งคิดมากไปหน่อยแล้วมั้งบุรพา เอ็งอย่าลืมสิ สมุดบัญชีเล่มนี้ มันเป็นไม้ตายของเราเว้ย คนอย่างไอ้รองบารมี มันไม่กล้าเอาศักดิ์ศรี เอาตำแหน่งหน้าที่ของมันมาแลกกับเรื่องนี้หรอก <laughs> เอ็งเชื่อข้าสิว่าบุรพา งานเนี้ย จะทำให้พวกเราอะ สบายไปอีกหลายชาติ เอ็งดูแลเรื่องค้าขายของเราไปให้ดีเถอะอย่าให้มันมีปัญหา ต่อไป พวกเราจะสบายไปทั้งชาติ <laughs>
ครับเฮีย
หลังจากที่มีการวิสามัญแก๊งค้ายาเสพติด ทางรัฐบาลได้มีการประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างเต็มตัว พร้อมเพิ่มบทลงโทษต่อผู้ค้ายาเสพติดอย่างรุนแรง เอเย่นรายใหญ่หลายคนถูกขึ้นบัญชีดำ
ครับ
คุณบุรพาครับ ตัวแทนจากสายตะวันออกพร้อมเจรจาแล้วครับ
เดี๋ยวผมขอเวลา10 นาทีนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับ
คุณ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ เรียกฉันออกมาแบบเนี้ย
ทิชา คุณจำได้หรือเปล่า มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ คุณขอให้ผมหนีไปกับคุณน่ะ
จำได้สิ จำได้ดีด้วย
แล้วตอนนั้นน่ะ คุณไม่กลัวเหรอ ว่าถ้าคุณหนีไปกับผมแล้ว คุณจะต้องเดือดร้อน ต้องหลบหลบซ่อนๆ ไปกับคนที่ไม่มีอนาคตอย่างผมอ่ะ
คุณน่ะ น่าจะถามฉันสักคำบูรพา ไม่ใช่มาทิดแทนกันแบบเนี้ย ถ้าฉันจะกลัว อย่างเดียวที่ฉันกลัว คือการไม่กล้ายอมรับความจริงของคุณ
ทิชา คุณคิดว่า มันจะสายเกินไปไหม ถ้าผมจะเปลี่ยนใจ เราจะหนีไปด้วยกัน ทิชา ผมขอเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบเรียบร้อยก่อนนะ แล้วผมสัญญาเลย ว่าผมจะไม่ยอมทำให้คุณต้องมาเสียน้ำตาเพราะผมอีก ผมสัญญานะ
ค่ะ ฉันจะรอ
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตาย